มีอยู่อย่างหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็น auteur ของเขาเนี่ยฮะนั่นก็คือว่าในหนังเนี่ยมันจะต้องมี feel ของตัวละครเนี่ยซึ่งเป็นแบบว่าเป็นเกย์มันเหมือนกับแสดงตัวตนของตัวเองออกมาในหนังใช่ไหมฮะแต่เรียกว่าเขาเรียกว่าไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปเลย แต่เพียงแต่ว่า ตัวเองเป็นเพศที่ 3 ก็รู้สึกว่า
เข้าอยู่ในเรื่อง
เพศที่ 3 ต้องเข้าไปมีบทบาท
ครับ
ยิ่งห้ามหัวใจไม่ไหว
Here 3 days ago. I had nothing to do with the disappearance of my wife. I have nothing to hide.
Has Amy got friends we can talk to?
No, not really.
You don't know if she has friends, you don't know what she does all day, and you don't know your wife's blood type.
Comm check. Photo check.
Brady check.
Bond check.
Bottle check.
Bar! All right!
Bass makes that.